กฎระเบียบบ้านสกุลหลิว ในสมัยราชวงศ์ถัง มีเจ้าของบ้านสกุลหลิวท่านหนึ่ง ชื่อหลิวกงซื่อ ท่านหลิวเป็นหัวหน้าครอบครัว ผู้ซึ่งวางกฎระเบียบให้สมาชิกทุกคนในบ้าน ยึดถือปฏิบัติได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มด้วย ตื่นนอนแต่เช้าตรู่ เด็กๆและผู้น้อยทั้งหลาย จะต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สุภาพเรียบร้อย แล้วเข้าไปพร้อมกันที่ห้องโถงกลางบ้าน เพื่อกล่าวคำทักทาย ต่อผู้มีอาวุโสกว่า จากนั้นจึงแยกย้ายกันไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ของตน ในยามค่ำคืน หลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็นเรียบร้อยแล้ว ท่านหลิวจะนำคัมภีร์ ว่าด้วยหลักธรรมคำสอน ออกมาอ่านด้วยตนเองทีละบททีละบท พร้อมกับชี้แนะอบรมเด็กๆให้เกิดความเข้าใจ และฝึกฝนปฏิบัติตาม มิเพียงเท่านั้น ท่านยังเน้นถึงหลักธรรมในการดำเนินชีวิตอาทิ จะปกครองครอบครัวอย่างไร จะทำงานร่วมกับหมู่คณะอย่างไร ตลอดจนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร บางโอกาส ท่านหลิวจะให้ทุกคนทำงานศิลปะ วาดภาพเล่นดนตรีดีดพิณ และร้องเพลงร่วมกัน และก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน เด็กๆและผู้น้อยจะต้องไปที่ห้องโถงใหญ่ของบ้าน เพื่อกล่าวเชิญให้ผู้อาวุโสพักผ่อน พร้อมกับอวยพรให้ท่านหลับอย่างเป็นสุข สำหรับอาหารการกิน ท่านหลิวกำชับให้ลูกๆและสมาชิกในครัวเรือนทุกคน บริโภคผักผลไม้ให้มาก ท่านหลิวกล่าวว่า สมัยก่อน ตอนที่ฉันปฏิบัติหน้าที่ถวายงานอดีตฮ่องเต้ ที่เมืองตันหยาง เวลานั้น จึงยังไม่ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน พระองค์จึงไม่ทรงโปรด ให้ฉันกินอาหารพวกเนื้อสัตว์ ทรงรับสั่งว่า มันจะทำให้ฉัน เห็นแก่กินและติดในรสชาติจนเกียจคร้านไม่มีความมุ่งมั่น ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลาย ฉะนั้นให้พวกเธออาศัยช่วงเวลาในขณะนี้ ฝึกฝนตนเอง ให้มีความพร้อม สำหรับเผชิญชีวิตในวันข้างหน้า โตมาไม่นาน เกิดทุพพิกภัยใหญ่พืชพันธุ์ธัญญาหารขาดแคลน ผู้คนที่ยากจน ต้องหิวโหยจนล้มตายลงเป็นจำนวนมาก ท่านหลิวกำชับให้คนในบ้าน พยายามกินใช้อย่างประหยัด ดังนั้น ทุกคนจึงกินข้าวเพียงบันละมื้อ แม้กระนั้น ก็ยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกประการ ท่านหลิว ได้บอกกับสมาชิกทุกคนว่า ปีนี้ประสบภัยแล้งจัด จะไม่ค่อยกระทบกระเทือนมากนัก แต่ก็ควรจะประหยัด เพื่อจะได้แบ่งปันไปช่วยเหลือคนยากจนที่กำลังจะอดตาย หากวันนี้ มีเพียงเราที่กินได้อย่างอิ่มหนำสำราญ ก็เท่ากับเป็นคนแล้งน้ำใจไร้เมตตานั่นเอง ผลของการปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้าน และยึดถือคำสั่งสอนของหัวหน้าครอบครัว ด้วยความเคารพและเคร่งครัด ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทุกคนในบ้านสกุลหลิว พ้นเพศภัย ต่อมา จงอิ่งบุตรชาย และผู่กุยปี้ พี่หลานทั้งสี่ของท่านหลิวกงซื่อ ล้วนมีชีวิตเจริญรุ่งเรือง สืบต่อมาอีกหลายสมัย รากฐานของบ้านเมือง คือครอบครัว ครอบครัวดีสังคมก็ย่อมดีตาม สังคมดี บ้านเมืองก็ร่มเย็นสงบสุข ครอบครัวจะดีหรือไม่ดีจะรุ่งเรืองหรือตกต่ำ ก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกในครอบครัวนั้นๆหากต้องการให้ลูกหลานเป็นคนดี หัวหน้าครอบครัว ต้องมีกฎระเบียบแบบแผนที่ดีสำหรับบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตนเองจะต้องปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างเสียก่อน ประเทศจีนในสมัยโบราณ ได้ให้ความสำคัญต่อการอบรมสั่งสอนสมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างมาก ชาวจีนเชื่อว่าการอบรมสั่งสอนลูกหลานที่ดี ภายในบ้านเสียแต่แรก จะบังเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดี ต่อสังคม ต่อวัฒนธรรม ต่อประเพณีและต่อประเทศชาติโดยรวม ยุคสมัยนี้ พ่อแม่คิดแต่เพียง ส่งลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็หมดหน้าที่อบรมสั่งสอน แท้ที่จริงโรงเรียน ให้ได้แต่เพียงความรู้ และฝึกฝนความสามารถเท่านั้น สำหรับหลักคุณธรรมจริยธรรม ลูกหลานต้องได้รับการปลูกฝัง เพาะบ่มตั้งแต่ในบ้าน หากรอจนลูกโต เข้าโรงเรียนค่อยเริ่มสอนมันก็สายเสียแล้ว นี่คือต้นตอปัญหา เรื่องเด็กขาดคุณธรรมไร้จริยธรรมในปัจจุบัน ผลก็คือในอนาคต สังคมประเทศชาติจะไร้ซึ่งศีลธรรมจรรยา มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ และไม่อาจนั่งดูได้